ยังไงทีฝากขอบคุณคุณลวิทย์ด้วยนะ ที่ทำให้ทีมีโอกาสได้พูดความจริง
ธิดาก็ต้องขอโทษทีอีกครั้งนะที่เข้าใจทีผิด
ไม่เป็นไรครับ ทีดีใจนะ ที่ทีได้รู้ว่าทีเป็นคนสำคัญของธิดามากแค่ไหน ที่ผ่านมาธิดาแทบไม่แสดงออกเลยว่ารักที คิดแล้วก็งอนเหมือนกันนะ
นี่ ไม่ต้องงอนเลยธิดาไม่ชอบงอใครทีก็รู้
ขอโทษนะ ที่ทำให้เสียน้ำตา ทีสัญญานะ ว่าทีจะไม่ทำให้ธิดาต้องเสียน้ำตาอีก
ที นี่คุณรวิทย์ ลูกชายของคุณเรืองยศเจ้าของคฤหาสน์พิพัฒน์พงศ์ที่รับธิดาเข้ามาเป็นสาวใช้ แต่ว่าคนอื่นๆในบ้านเนี่ยยังไม่มีใครรู้นะว่าธิดาแฝงตัวมาเขียนนิยาย
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ครับ พอดีผมนัดสาวๆมาปาร์ตี้ที่นี่แต่ว่าแฟนคุณมาลากตัวผมกลับ ไม่รู้นะครับว่าเป็นผู้คุมนักโทษหรือเป็นสาวใช้กันแน่
ก็หน้าที่ของฉันคือดูแลนายถ้าเกิดนายนอกลู่นอกทางฉันก็ต้องจัดการ
ผมได้ยินว่าคุณทำธุรกิจที่ต่างประเทศ แล้วมาคบกับธิดาได้ยังไงครับ
อ๋อทำไมจะคบกันไม่ได้ล่ะครับ ถ้าเรื่องฐานะหรือระยะทางมันไม่ใช่อุปสรรคของความรักซะหน่อย นี่ผมคิดว่าถ้าเสร็จภารกิจที่บ้านคุณแล้ว ผมจะรับเธอกลับไปเขียนนิยายต่ออยู่ที่อเมริกากับผม
ก็ตามนั้นแหละค่ะ
ยังไงทีขอตัวกลับเข้าไปคุยเรื่องธุรกิจกับน้องเนสก่อนนะ
ได้ งั้นเดี๋ยวธิดากลับเลยนะพรุ่งนี้ธิดาต้องตื่นเช้า
เดี๋ยวผมไปส่ง คุณไว้ใจผมได้
ผมไว้ใจ และก็เชื่อใจธิดา 100% ครับ เธอไม่มีทางมองผู้ชายคนอื่น นอกจากผม ผมขอตัวก่อนนะครับ
นี่ หมายความว่ายังไงคะ ว่าธีรัตน์ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้
ฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งเรื่องของเธอนะแต่เผื่อใจไว้บ้าง ฉันรู้สึกว่าเขาแปลกๆ
แต่ว่าความรู้สึกมันไม่มีน้ำหนักเท่าเหตุผลนะ นายจะเอาความรู้สึกส่วนตัวนายมาตัดสินใครไม่ได้
ไม่รู้สิ ไม่เคยได้ยินเหรอ ผีเห็นผีอะ
ผีเห็นผี
ใช่ ฉันว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ฉันเชื่อว่าฉันมองคนไม่ผิดไม่ได้อยากจะใส่ร้ายธีรัตน์นะ แต่ฉันแค่อยากให้เธอระวังไว้
แต่ว่าทีไม่เคยทำให้ฉันระแวงเลยสักครั้ง ก็เพิ่งจะมีวันนี้แหละ
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเขานอกใจเธอ เธอจะทำยังไง
ฉันให้8 คำ
ว่า
เดี๋ยวรู้ว่านรกมีจริง แน่
โอ้โหจ้าแต่คนโหด
มาก ไปแล้วขอบใจนะที่มาส่ง
ส่งความรักให้เธอหมดเลยทั้งใจ นั้น ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ